อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมยินดีต้อนรับสู่รายการ CookingBURN กันใน part ที่เอ่อสองแล้วนะครับผมจริงๆ CookingBURN เนี่ยมันจะมีการเรียกชื่อรายการที่ถูกต้องเนาะ
อ๋อ
ลองลองลองทำตามนะทำตาม Cooking BURN
อ่ะครับ Cooking BURN
อ่าวันนี้ก็คือจะเป็นเมนูง่ายๆคือผมบอกแล้วว่าพยายามจะทำเมนูง่ายๆในช่วงโควิดอย่างนี้เนาะแต่ช่วงนี้เขาก็เริ่มมาเผาแล้วโควิดอะคือแบบคนเราเริ่มไม่กลัวกันเท่าไหร่คนไทยอะไม่ติดจะดีกว่าโควิดอะอ่ะมาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า คือวันนี้จะทำเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นชีสเค้กโอริโอนะครับผมวัตถุดิบก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างก็จะเป็นในตัวของโอริโอแล้วก็เป็นเนยเนยจืดเนี่ยใช้เนยจืดแล้วก็เป็นน้ำตาลครับผมแล้วก็วิปปิ้งครีมต่อไปก็จะเป็นตัวของเออเขาเรียกว่าครีมชีสนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักเลยสำคัญเลยสองตัวนี้ต้องมีต้องมีเลย ส่วนไอ้พวกโอริโอเนี่ยจริงๆสามารถเปลี่ยนเป็นพวกคุกกี้หรืออะไรก็ได้ มันสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน วันนี้ก็จะให้ต้องทำครั้งที่แล้วเป็นเคนนะครับผมคราวนี้ก็จะเป็นต้อง มันต้องสงสัยว่าทำไมชุดมันอาจจะซ้ำกับชุดของ คิว แอนด์ เอ คือเราถ่ายวันเดียวกัน ผมก็เลยว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยถ่ายวันเดียวกันไปเลยเนาะมาเริ่มต้นเลยเริ่มต้นด้วยอย่างแรกเลยคือเราต้องเอาโอริโอเนี่ย มาทำการเขาเรียกว่าทุบก่อนให้มันละเอียด
อ่า
จริงๆก็สามารถแยกได้นะ มันจะมีส่วนหนึ่งที่สามารถแยกครีมกับพวกนี้ได้ แต่เราไม่แยก
อืม
มันก็ใช้ได้หมดเลย
เราอยากกินแบบเป็นครีม
ใช่
ถ้าไม่แยกมันก็จะขมๆหน่อยเนาะเอ้ยถ้าแยกมันต้องขมๆดิ
ใช่ใช่ใช่
พูดผิดถ้าแยกอะมันจะเออแบบติดกัน
ใช่กลมๆเฮ้ยจริงๆเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราแยกนะ เราสามารถทำอันนี้ได้ โดรายากิที่มันเป็นของโอริโอ
โอ้
ก็คือจะหาเอาโอริโอเนี่ยไปทำเป็นตัวแป้ง แล้วก็ครีมอ่ะเอาไปทำเป็นไส้ของโดรายากิโอริโอเออ
โดรายากิเออ
นั่นแหละ จริงๆอาจจะทำแต่แต่ว่าผมไปทดลองสูตรมาแล้วอันนั้นอ่ะ
อ่า เป็นไง
กินไม่ได้กินไม่ได้
ไม่ได้ไม่ work
จะต้องรอแต่ต้องลองใหม่ เข้าครัวทุกครั้ง อย่าลืมล้างมือนะครับผม อันนี้ผมล้างมือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่ใช้โอริโอประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้จริงๆก็กะเอานะ
ต่อเลยนะ
ทุบโอริโอ
ใช่ ต่อไปคือจะทุบให้โอริโอเนี่ยมันละเอียด
ต้องการแหลกประมาณไหนครับผม
แหลกอะให้มันแหลกที่เท่าที่ทำได้อะ
แหลกเข้าทำได้เลยนะ
ได้ เออต่อไปเนี่ยคือระหว่างที่เขากำลังบดอยู่เนาะผมจะ ทำไอ้นี่เอามาเป็นถาดรองรองก่อนเพราะว่าเราจะได้ตัวพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันมันเขาเรียกว่าริงเนาะ
อ่ะฮะ
วางไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าให้มันเร็ว
ฉับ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 
ตัดโดนนิ้วตัวเองโอ้ยยัง มุกคลาสสิกไป
คลาสสิกจัด
คลาสสิกที่มัน
ที่มันที่มัน
ที่มัน ปล่อยซึม
ปล่อยซึมไปนะ
ก็ถ้าเกิดใครมีถาดที่มันโอเคก็ก็ใช้นะครับผมผมต้องใช้แช่เข้าตู้เย็นเนาะใช่คือมันเป็นเค้กที่แบบว่าไม่ต้องอบนะครับ
โอเควางไว้ตรงนี้แล้วพอเสร็จเราก็ใส่ไปในนี้ใช่ไหม
ใช่ ไปหนึ่งเคี้ยวหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ผมแอบกินโอริโอ้นิดนึงจริงๆไม่ต้องทำอะไรแหละกินโอริโอ้เฉยก็ได้ <laughs> มาต่อไปก็คือทำการเอาเนยเนี่ยเนยจืดที่เราไปละลายมาในไมโครเวฟเนาะ
ละลายมา
เทไปเลยแล้วก็ คนให้เข้ากัน
เทไปในโอริโอที่เราโขกเมื่อกี้นี้
ตำ อ่าที่ผม
ใช่ส่วนเรื่องจำนวนของ เขาเรียกว่าอะไรเนยเหรอ
ใช่
กะกะตามจำนวนของโอริโอเอาว่า เฮ้ยโอริโอเรามีขนาดนี้ว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีไม้พายจะดีกว่านี้ อย่าใช้ช้อนเพราะช้อนมันติด
อืม
แต่ว่าผมมีแค่นี้ผมก็ใช้แค่นี้แหละเหมือนนี่แหละไอ้ที่ทุบโอริโอผมอ่ะมันก็เป็นสาก
<laughs> สาม
จริงๆใช้นี่ได้เหมือนกันอะไรนะเขาเรียกว่าที่บดขนมปังเนาะ
ที่เป็นไม้อันยาว
อืม
อ๋อที่บดนวดแป้งที่นวดแป้ง
นวดแป้งนวดแป้ง
ๆอ่าอ่าใช่
ไม้นวดแป้ง
ใช่
หอมดีเนาะ กลิ่นเนยหอม
จริงแค่นี้กินได้นะ
อืม
แค่นี้
ไปเสร็จ
ตัก
กินได้แล้ว
คำหนึ่งอ้วนเนี่ย
จบเลิก
อ้วนเลยนวดตัวอ้วนเลยแต่แม็กอ้วนอยู่แล้วนะผมตากล้องอ้วนอยู่แล้ว
เฮ้ย มีคุย
เฮ้ย
ไม่ได้อ้วนซะหน่อย
เฮ้ย
นะก็ได้แล้วต่อไปก็คือเราจะใส่ไปข้างล่าง
ใส่ไป
ต้องใส่ไหมต้องใส่ไหมจะไปจะไปจะไป
อ๋อได้ได้
เทไปเลยใช่ไหมหรือว่าค่อยๆเกลี่ยลงก็ได้มั้ง
ใส่มันก็
แบบ
นะ ปึ๊บ
ที่ต้องลองไว้เนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวของโอริโออ่ะมันมันไม่ติดเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวของโอริโอตัวเค้กด้วยไม่ให้มันติดกับ
ใช่
ไอตัวของ ring นะครับผม คือจริงๆผมไม่รู้เขาเรียกว่าไงเนาะแต่ว่าผมเรียก ring เพราะว่าผมผมไปตอนซื้อมามันเขียนว่า ring ring เค้ก
อืม
เพราะมันเป็นวงกลม
แค่ทรงมันกลม
ทรงกลม
ใช่ มันพอใช่ไหม
พอแหละเดี๋ยวก็เกลี่ยเอาอันนี้ยังไม่ได้เกลี่ย
ๆใช่เราต้องเกลี่ยให้มันเท่าๆกันใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวลงให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเกลี่ยทีเดียว
จริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่มีไอตัวของ ring เค้กเนี่ยสามารถใช้เป็นตัวของพวกตลับอะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันมันเป็นเอ่อพื้นฐานคล้ายๆกันเนาะ จริงๆต้องในเรียนทำเค้กมาเหมือนกันจากออสเตรเลีย
เฮ้ย
อีกแล้วออสเตรเลียอีก
ออสเตรเลีย
เอาจะเลย
แล้วไป
ออสเตรเลีย
อีกแล้ว
ไหนออสเตรเลียหมด
อีกแล้ว
มันจะขาดขาดไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่
ต่อไปนะผมก็จะเป็นตัวของเอ่อครีมชีสซึ่งครีมชีสนี่จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัม เอ่อสามร้อยกรัมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าผมเจอแค่สองร้อยห้าสิบก็ใช้สองร้อยห้าสิบ
ก็ใช้เท่าที่มี
ใช่ใช้เท่าที่มี
ทำอาหารไม่มีตายตัวใช้เท่าที่มีประยุกต์ได้หมดแหละ
พยุทธ
ประยุกต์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 
พยุ พยุโอเคอยู่เจ็ดปีแล้วคนเนี้ย
เฮ้ยบ้าบอ
บินไหมวันนี้บินไหม
เฮ้ยบินแน่นอนนะ
ไกล
กันไกลอยู่ดิ
เฮ้ย
ชิง
เจ้าของบ้านไม่รู้ด้วยไกลอยู่ไหนด้วย
ไม่รู้เจ้าของบ้าน
เพราะอะไรล่ะเพราะผมเอาไปวางไว้ตรงนั้นไง
เฮ้ย
ยิกเจ้าของบ้าน
ปึ๊บ
ปึ๊บ แล้วก็ใส่ไม่
เนี่ยครีมชีสหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ขาวเนียน
เนียนเนียน
ขาวเนียน
หน้าตี
ก็ใส่โบ๊ะเข้าไป
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ แล้วก็ใส่เข้าไป
ยาง
อะไรยังโบ๊ะเข้าไปสุดยอดเล็กหน่อย
โบ๊ะ
อืม หลอมหลอมหลอม หลอมหลอมเลยพี่เนาะ
ลองกินดูไหม
สักหน่อย
แต่แต่ดู จะได้รู้ว่ารสชาติที่ยังไม่ได้ผ่านเลยเป็นไง
ยังไงวะ
เหมือนโยเกิร์ตโยเกิร์ตกรีกกรีกโยเกิร์ตอ่ะ
อืม
ใช่เลย แต่ว่ามีกลิ่นแต่ว่ามีกลิ่นชีส
ใช่มันก็เขาเรียกว่าครีมชีส
ก็ชีสอะเนาะมันก็ต้องเค็มๆหน่อย
อ่าแล้วก็ชีสเออถามแปลก
มาก็ต่อด้วยตัวของวิปปิ้งครีมนะครับผมซึ่งอันเนี้ย จริงๆมันก็สักสองร้อยกรัมก็โอเคแต่ว่าผมกะเอา
ๆกากะเอากากะ
ทำทรงเหมือนทำบ่อยนะ แต่ว่าก็ดูดูเอา
อืม นี่น่ากินมาก เหมือนน้ำข้นเลยนะคุณ เนี่ยแซ่บอีกแล้ว
แล้วก็จริงๆใช้นี่ก็ตีได้อะไรนะที่มันเป็น
ตะกร้อ
แล้วก็ที่แบบว่าไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้
เพื่อความทุนแรงเนาะ
เพื่อความเร็วเพื่อความเร็ว
เออเพื่อความเร็ว ไป speed ใช้เท่าไหร่
ลืมเปิดปลั๊กไฟ
ไม่เปิดไฟ
โอ้
แต่กล้องไม่เซ็ตไฟอ่ะ
คุณเป็นคนปิดมึงเป็นปิดเองอะตอนแรกอะ
ไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้จริงๆนี่คือเราต้องจงไปก่อน
เราไม่รอให้มันละลายมากกว่านี้ก่อนหรือว่า
ไม่เป็นไรปั่นได้แหละ
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
มือลื่น
ไม่
อืม
เต้าหู้
มาเหมือนใช่เหมือนเต้าหู้มาก
เออเต้าหู้เลย ใส่นี่อีกหน่อยใช่ไอ้วิปปิ้งครีม
ใส่วิปครีมอีกหน่อยอ่ะ
ใช่
อ่ะนะ บอกพอนะ
ใส่ใส่ พอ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  มันต้องกะต้องดูเอาเองอ่ะไม่รู้อ่ะบอกเขาไม่ถูกอ่ะ
ถ้ารู้ได้ไงว่ามันไม่พอ เนื้อครีมอ่ะ
ลางสังหรณ์
นะแล้วก็บอกนะ
ทางหอม
ลางสังหรณ์
เนี่ยเริ่มฟู ว้าวเริ่มฟูแล้ว
ฟูเหมือนตูดเด็ก
เฮ้ย
ตูดเด็กเขาไม่ฟูป่ะตูดเด็กเขาเรียกว่านุ่มเหรอ
อืม
นุ่มเหมือนตูดแม็ก
เฮ้ย นุ่ม
ผมดูเอาถึงผมรู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเงี้ยต้องกะเอาอะ
อืม
กะว่าจะได้กินอะ ในใจตอนทำอะคิดอย่างเดียวเพราะว่าเราจะได้กิน ใช่แค่นั้นแหละ ผมลืมว่ะ
ทำเองกินเองฮะ
ผมลืมใส่น้ำตาล
อ๋อ
น้ำตาล
โอเค
น้ำตาลนี่ก็อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบกรัมก็โอเคนะผมเอาตามความหวานดีกว่าใครอยากกินเท่าไหร่ใส่ไปเนาะ
ใส่ไปสักร้อยกรัม
เออโอ้โหเบาหวาน
โอ้อ้วน เดี๋ยวอ้วนแล้วก็ลงพุงหมดแม็ก
ชอบหวานจัดจัด
ชอบ เออชอบหวานใส่หวาน ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ง่ายๆอ่า
ใช่
นี่เราจะตีอีกนานไหมครับเนี่ยคุณจิ๋วหรือว่าไก่แล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย
<laughs> ระหว่างนี้ก็ จักโบก
โอริโอ
แต่ว่าใกล้แล้วสัมผัสได้ว่ามันน่าจะใกล้แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราตีเยอะกว่านี้ไปอ่ะ มันจะไม่กลายเป็นเนื้อเนื้อเค้ก มันจะกลายเป็นครีมแบบวิปปิ้งครีม
อืม
ไหนดูซิ
ได้ยังวะได้แล้วผมว่าได้แล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการก็หลังจากนี้ก็ตีเนี่ยให้มันได้ประมาณเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า ดูเอา <laughs> ดูเอาเนาะ
โอ้ยนี่ก็น่าจะเนียนแล้วนะ
ให้เนื้อมันแน่นประมาณนี้นะ
ใช่ให้ประมาณนี้ แล้วก็ทำการตักเนี่ยลงไปในพิมพ์ของเรา แล้วก็จริงๆอ่ะตามหลักอ่ะต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้สักประมาณสี่ชั่วโมงแต่ว่าอันนี้ผมรีบผมแช่สักชั่วโมงหนึ่งกินได้ละ
<laughs>
มันตูดเด็กเลย
มันเหมือนเอ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยไอศครีมวานิลา
เออเหมือนไอศกรีมวานิลา
เออ
อ่าฮะ
อันนี้คือเป็นตัวที่ มันจะเป็นเออเขาเรียกว่าเป็น ชีสเค้กช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นของโอริโอแต่อันเนี้ยเออสังเกตได้ว่าโอ้โหแกะออกหรือเปล่าแช่เย็นมาแข็ง
แข็งแช่เย็นแข็งมาก
นี่นี่โอเคเนี่ยเนี่ย base ล่างมันอ่ะมันจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตครับผมก็คือมันจะไม่เหมือนกันนี่เป็นคุกโอริโอเนาะแล้วก็ข้างในก็จะใส่เป็นพวกนี้ไปแหละ ที่จริงเหมือนจะลืมลืมอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่มีนะไม่น่าลืมแล้ว
แต่คุณนึกออกแล้วแหละ
อะไรอ่ะ
ลืมว่าเราอ่ะต้องใส่โอริโอเข้าไปข้างในด้วย
ได้
นึกออกไหมมันมันจะมีมันจะมีเนื้ออย่างเงี้ยถ้าเกิดใส่โอริโอเข้าไปข้างในอ่ะ เนี่ยมันจะมีความผสมกัน
อ่า
แล้วเราใส่ตอนนี้เลยไม่ได้หรอ
นี่ก็โปะหน้าไป
ก็ก็ได้
โปะหน้าไปก็ได้มั้งเหลือสามอันพอดีอะสวย
ก็ อืมมันก็รสชาติคนละแบบนะครับผม ไม่ลืม คุณลืมได้ไงวะ
ๆโอริโอตั้งแยะ
อนาถไปละ
ตกแต่งหน้า
ก็ใส่อย่างนี้
อืมอืม
ไม่สมมติถ้าเกิดเรา
ก็ได้อยู่
เราใส่ไปข้างในอ่ะมันจะมีแบบเนื้อผสมอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้โปะหน้าไป
จับจับครับผมจับครับถือว่าเป็นแบ่งส่วนบุญนะครับยิ้มชีส
อย่างชอบ
เราเล่นครับผมต่อไปก็คือจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะผมสักสี่ชั่วโมงแต่ว่าผมจะ ชั่วโมงเดียวพอ ด่วนด่วนด่วนจะลองกินดูกันนะผม
ครับ
ไป
ไป
โอเค
ก็อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กโอริโอที่แช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับผม <laughs> อะไรวะขับอะไรวะตั้งก็ตั้งก็ขับอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี
อ๋อไม่ได้เนาะ
อ่า
นี่ก็ผมมันก็จะได้แบบนี้นะคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่มีความนุ่มขออนุญาตใช้นิ้วเนาะแต่มันจะแบบมันก็จะมีความนุ่มๆนิดนึงนะครับผม ซึ่งจริงๆมันแช่นานกว่านี้ก็ได้เนาะแต่ว่ามันจะหั่นยากนิดนึงผมก็เลยว่าเอาออกมาก่อนก็แล้วกัน มาต่อ
อืม
เฮ้ยยัง
มันเป็นภาพนี้วะเนี่ย
เพราะว่าเรา
กับปริมาณผิด
เรากลับอะไรมาไม่ผิดผิดใช่ผิด เหมือนจริงๆถ้าเกิดใส่เป็นครีมชีสเยอะกว่านี้แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมเยอะกว่านี้มันก็จะได้ที่พุงกว่านี้ใช่ นี่ก็ทำนี่แหละนี่ก็ถือว่าโอเค
ไปตัดเลย
ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยเป็นไง
เมื่อกี้เมื่อกี้แต่กล้องเสียงหลง
อ่า ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย
เอา ท่านประธานเปิดงานพาเลยนะ
เอาเลย
เอาเลย
เติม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 
เติมเติม เดี๋ยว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 
โอ้โหแข็ง
ติดมีดอยู่
แค่ตัดก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะ
เฮ้ยมันมันต้องแบบมีนิ้วติ๊กหน่อย
ตัดไม่ได้
หั่นข้างล่างเออ เอียงด้วย
เอ๊ะ
ได้อยู่ นะ
ใช่ไหมที่จริงอ่ะที่คือชั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราใส่โอริโอเข้าไปข้างในด้วยแต่เพิ่งใส่ไปทีหลัง มา
งอมเป็นไงครับรสชาติ อืม
อร่อย
เกินปุยมุ้ย หมายถึงโอริโอข้างล่างมันจะแข็งเกินปุยมุ้ย เป็นไงเฮ้ยคุณให้ผมลองเนี่ยเหรอไหนลองชิม
เบาหวานถามหาไหม
อืม อืม เชื่ออร่อย
ดีนะมันดี
อร่อย
มันดีกว่าอันนี้
อร่อยอร่อยมาก
มันดีกว่าอันที่เป็นช็อกโกแลตนึกออกไหมเพราะมันมีรสชาติของครีมชีสอยู่นึกออกไหม
อืม
อืมแต่ถ้าเกิดเป็นอันที่ช็อกโกแลตที่ผมโชว์ไปอ่ะแม่งมีแต่รสช็อกโกแลต
อร่อยมากอันเนี้ย
อันนี้กินได้อันนี้อร่อยเลย
very good
ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่มีเมนูแบบง่ายๆแล้วก็ลองทำได้ผมแต่ว่าใช้งบเยอะนิดนึงเนาะแล้วก็วัตถุดิบที่มันไม่เยอะแต่ว่า วิธีการทำมันยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ลองทำไปกันดูได้นะครับผมคือคนอย่างผมทำอาหารได้อะคนอย่างพวกคุณก็ทำได้ผมพูดแค่นั้นแหละจริงๆครับผม
อืม
มาเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้กันนะครับผมก็ขอบคุณมากผมใครที่ดูแต่แรกจนจบเลยจริงๆนะครับผมนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ